สวัสดีเจ้า เมนูไทบ้านวันนี้แม่จะทำหน่อไม้ไร่ยัดไส้นะเจ้า อันนี้ก็วัตถุดิบหลักของเฮา หน่อไม้ไร่เนาะ มาแกะเปลือกออกหื้อก่อนนะเจ้า เสร็จเรียบร้อยก็มายักเป๋นเส้นเป๋นสายนะเจ้า แล้วก็ตัดหัวตัดหางเนาะ ตัดส่วนตี้แก่มันออกไปนะเจ้า ตี้มันเป๋นปล้องเนาะ อันนี้ก็วัตถุดิบหลักของเฮานะเจ้า มาดูในส่วนเครื่องแกงก็บ่มีหยังนักนะเจ้า ก็มีกระเทียมนะเจ้า หอมแดงหั่นซอยใส่ครกลงไปเลยเนาะ ตามด้วยพริกหนุ่มนะเจ้า กะปิเนาะ ชูรสเหียน้อยนะเจ้า แล้วก็รสดีเหียนิดหน่อยเนาะ คราวนี้ก็มาโขลกเครื่องแกงให้ละเอียดนะเจ้า เสร็จเรียบร้อยย้ายไปหน้าเตา ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะเจ้า เอาเครื่องแกงกับหมูสับลงไปผัดเนาะ สูตรของแม่เนี่ยจะผัดไส้หื้อมันสุกเหียก่อนนะเจ้า ผัดหมูหื้อสุกเหียก่อนแล้วค่อยเอาไปยัดไส้นะเจ้า แต่ละบ้านก็ทำบ่เหมือนกั๋นเนาะ อันนี้สูตรของแม่นะเจ้า วิธียัดไส้เฮาก็คลี่หน่อนะเจ้า แล้วก็มีพื้นที่แล้วก็เอาไส้หมูใส่ลงไปนะเจ้า ไส้หมูสับคั่วเนาะ แล้วก็เอาตอกไปมัดเนาะ มัดหลวมๆ นะเจ้า บ่ต้องแน่นเนาะ หมูสับนี่เฮาก็คั่วสุกแล้วเนาะ หน่อก็สุกแล้ว ทีนี้ก็เหลือขั้นตอนก๋านทอดนะเจ้า วิธีทอดก็ใส่น้ำมันลงไปนะเจ้า เอาหน่อลงไปทอดเนาะ หน่อกับหมูมันสุกแล้วนะ เฮาก็ทอดหื้อพอเหลืองสีสวยก็ยกออกจากเตานะเจ้า อันนี้ก็เป๋นวิธีทำหน่อไม้ไร่ยัดไส้แบบง่ายๆ นะเจ้า บ้านๆ แต่อร่อยนะเจ้า หน่อไม้ไร่ยัดไส้เจ้า